ฮ่าฮ่า 안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับทั้งตัวละครจี้แล้วก็ map ใหม่กันเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นจะเล่นเกมก็ต้องอัปเดตตัวเกมกันก่อนนะครับผมเพราะว่า map ใหม่มันเข้ามาเนาะถ้าเกิดว่าใครใช้ Android นะครับผมก็อัปเดตได้ใน Co-App เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าใครใช้ iOS ก็อัปเดตได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนประเทศแล้วนะครับผม เราก็ไปดูของใหม่กันหน่อยเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรใหม่ให้เราได้หากันบ้างสำหรับตัวละครที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมในรูปแบบของ Ultimate นะครับผมมีทั้งหมด สาม ตัวละครเนาะก็คือน้องฮิลดานะครับผม Ultimate น้องบลอสซัม Ultimate แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมน้องสไปก้า Ultimate ส่วนตัวละครข้างล่างนี้นะครับผมอีก สอง ตัวเนาะตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวละครที่แจกฟรีใน patch นี้ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็เป็นตัวละครที่ต้องสะสมนะครับผมสติกเกอร์ใหม่ให้ครบเนาะถึงจะได้ตัวน้องมา <laughs> เราไปดูกันที่ตัวละครอีเวนต์กันหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับน้อง Ultimate Spica ความสามารถของตัวละคร Ultimate นะครับผมก็คือจะยัดความสามารถของตัวละครประจำเดือนปีนี้มาก็คือการเสกสภาพอากาศนะครับผมสำหรับน้องสไปก้าก็จะได้สภาพอากาศนะครับผมฝนตกมาเนาะเมื่อน้องนะครับผมทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของน้องหรือว่าสกายแลนด์ของน้องนะครับผมพอตกปุ๊บเสกสภาพอากาศฝนปั๊บสภาพอากาศฝนนี้นะครับผมก็จะทำให้ ศัตรูนะครับผมไม่สามารถป้องกันเนาะทักษะการอัญเชิญ อืมได้นะครับผมแล้วก็ debuff ไม่แสดงผล อย่างสุดท้ายนะครับผมบล็อกพิเศษไม่แสดงผลนะครับความสามารถต่อไปของน้องสไปก้านะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการทำให้ศัตรูเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมเมื่อเราทำการตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าอ่าอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการเสกดาวหางไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของเราเนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดาวหางนี้ก็จะอัปเกรดพื้นที่นั้นให้กลายเป็นแลนด์มาร์คนะครับผมพร้อมกับดึงศัตรูที่อยู่ภายในแถวนั้นมายังตรงนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปตกที่ดาวหางอีกทีนึงก็จะสามารถโยนดาวหางไปที่อื่นได้อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับความสามารถต่อไปนะครับผมก็คือเมื่อน้องทอยลูกเต๋านะครับผมมาถึงเมืองของน้องน้องมีโอกาสทอยเต๋าต่อนะครับผมและการทอยครั้งนี้จะทอยแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสำหรับความสามารถน้อง ต่อไปเป็นความสามารถของ จี อี โว นะครับผมก็คือทักษะไจโรเมื่อเราทำการตกไปยัง Skyland นะครับผมก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโจมตีไจโร ไจโรนี้ก็จะโจมตีทั้งแถวนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการยกเลิกทักษะการเรียกของศัตรูนะครับผม เจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ จบสำหรับน้องสไปก้านะครับผมตัวต่อไป น้องบลัสซัมนะครับน้องบลัสซัมเนาะก็จะได้ความสามารถในการเสกนะครับผมหิมะมาเนาะเมื่อน้องทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของน้องนะครับผมสภาพอากาศหิมะก็ความสามารถในการป้องกันนะครับผมการดูดการดึงไม่สามารถป้องกันได้นะครับผมศัตรูไม่สามารถป้องกันได้เนาะแล้วก็ทักษะการปิดผนึกต่างๆนะครับผมจะไม่ ถูกเราก็คือ ทักษะการปิดผนึกการเคลื่อนไหวจะไม่ติดกับเรานะครับผมอย่างสุดท้ายก็ทักษะการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมของศัตรูจะไม่แสดงผลนะครับ จบเมื่อมาถึงเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะติด ทักษะการปิดผนึกใส่ศัตรูที่อยู่ในแถวทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับผมเมื่อเราหรือศัตรูนะครับผมทำการก่อสร้างเนาะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเสกบล็อกซากุระเนาะไปยังพื้นที่หน้าหลังที่โกงก่อสร้างนั้นนะครับผมเมื่อเราตกบล็อกซากุระก็จะอัปเกรดนะครับให้กลายเป็นแลนด์มาร์คของเราทันทีนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูมาตกบล็อกซากุระก็จะอัปเดตจะอัปเกรดให้เป็น แลนด์มาร์คของเราเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะเมื่อเรานะครับผมทำการตกไปยังเมืองของเราเนาะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสไลด์ซากุระนะครับผมไปยังพื้นที่หน้าหลังนะครับผมหกช่องนะครับก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คเหมือนเดิมนะครับผมส่วนจี้ costume ของน้องเนาะก็การป้องกันโจรกรรมมาเบิลนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเลิกทักษะการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับผมอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบสำหรับน้อง บอสซัม ต่อไปเป็นน้องฮิลดานะครับผม ultimate เนาะความสามารถในการเสกสภาพอากาศนะครับผมก็คือ ลมแรงนะครับผมเมื่อเราทำการผ่านจุดสตาร์ทเนาะนี่มันเซซิลนี่นา ความสามารถของสภาพอากาศลมแรงนี้นะครับผมก็จะ ป้องกันเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมป้องกันการดูดการดึงเนาะแล้วก็ป้องกันนะครับผมการวาร์ปของศัตรูแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมป้องกันการติดตั้งของศัตรูด้วยโอ้ เยอะนะเนี่ยมีตั้งสี่อันแน่ ต่อไปนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการยกเลิกทักษะการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ป้องกันนะครับผม debuff ใส่เราเนาะ เมื่อถึงจุดสตาร์ทแห่งหนึ่งนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายค่าประทานพื้นฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับดึงสีออกนะครับผมดึงสีออกนี้ก็จะเป็นการดึงสีออกหมายเลขหนึ่งนะครับผมก็คือมี อ่า turn นับเนาะถ้าเกิดว่า turn หมดปุ๊บก็จะกลายเป็นสีของเราปั๊บนะครับอย่างต่อไปนะครับผมเมื่อมาถึงเมืองที่ดึงสีออกมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป็นเมืองของเราเลยทันทีนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเมื่อเราทำลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำลายสิ่งติดตั้งหรือว่าบล็อกพิเศษในระยะที่เราทอยได้นะครับผมส่วน จี อี โว เนาะก็จะเป็นการก่อสร้างนะครับผมวาร์ปไปยังหกช่องหน้าหลังนะครับผมบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล จบนะครับผมสำหรับสามตัวละคร Ultimate ต่อไปก็เป็นตัวละครที่ต้องสะสมสติกเกอร์อย่างน้องซอนอานะครับผมความสามารถของน้องซอนอาเนาะความสามารถแรกก็จะเป็นการเสกสภาพอากาศนะครับผม หิมะนะครับโดยที่น้องจะต้องตกอ่ะก็เหมือนกับของน้องบอสซัมเลยนะครับผมจบ <laughs> ไม่พูดอีกรอบแล้วแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าเมื่อฉันมาถึงนะครับผมเมืองของฉันเนาะ ศัตรูนะครับผมก็จะถูกบล็อกการเคลื่อนไหวก็คือผนึกการเคลื่อนไหวศัตรูที่อยู่ภายในแถวนั่นเองความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเมื่อน้องทำการนะครับผมมาถึงแลนด์มาร์คของน้องหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของน้องนะครับผมก็จะเสกเงาออกมานะครับผมเงานี้เนาะถ้าเกิดว่ามีหนึ่งเงานะครับผมก็จะเพิ่มค่าผ่านทาง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพิ่มเงาอื่นๆมานะครับผมก็จะบวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับห้าเงา อือฮึ อย่างต่อไปนะครับผม เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของศัตรูนะครับผมเราก็จะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็กลับไปยังเงาของเรานะครับผมแสดงผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตกไปยังเงาของเรามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับผมส่วนความสามารถของอ่าจี้อีโวของน้องนะครับก็สร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล ตัวละครต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครแจกฟรีใน patch นี้นะครับผมก็คือน้อง Summer Pudding นั่นเองความสามารถก็หนีไม่พ้นการเสกสภาพอากาศนะครับผมสภาพอากาศของน้องเป็นสภาพอากาศละอองฝนนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าน้องหรือว่าศัตรูนะครับผมเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นกระบอกหรือว่าหุ่นไล่กานะครับผมก็จะเสกสภาพอากาศนี้มาเนาะสภาพอากาศนี้นะครับผมก็จะเป็นศัตรูจะไม่สามารถป้องกันนะครับผมการโจมตีด้วยสิ่งอัญเชิญได้นะครับผมแล้วก็ เอ่อไม่สามารถเปิดการใช้งาน debuff ได้ก็คือศัตรูจะไม่สามารถเสกให้เราเป็นหุ่นไล่กาหรือว่า หุ่นกระบอกหรือติด debuff ต่างๆได้นะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะอ่าศัตรูนะครับผมจะไม่สามารถดึงสี เมืองเราออกได้หรอ การทำให้เป็นกลางจากพื้นที่สภาพอากาศนี้ไม่สามารถป้องกันได้ เช่น ยกเลิกการทำให้เป็นกลาง อ๋อ ศัตรูจะไม่สามารถยกเลิกการ ทำให้เป็นกลางได้ เหรอ <laughs> นี่ก็คือแปลแบบสดๆเลยนะครับผม อย่างต่อไปความสามารถของน้องนะครับผมก็คือ เมื่อศัตรูนะครับผมมาถึงแลนด์มาร์คของน้องน้องมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำลายไอเทมจำกัดให้เหลือศูนย์นะครับผม ความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อน้องมาถึง เมืองของน้องใน turn ของน้องมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนศัตรูภายในแถวนะครับผมให้กลายเป็นหุ่นกระบอกเนาะอย่างต่อไปนะครับผมเมื่อน้องตกไปยังพื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตามมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดโซ่ตรวนใส่ศัตรูนะครับผมพร้อมกับย้ายศัตรูไปยังเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับ ฮะเดี๋ยวนะ มันเป็นความสามารถของ น้องทรายนั่นนี่ อู้ ส่วน จี้ อีโว นะครับผมก็จะเป็นการ ล็อกเมืองคูณนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จบแค่นี้นะครับ สำหรับความสามารถทั้งหมดทั้งมวลเนาะต่อไปก็จะเป็น costume นะครับผมซึ่ง costume ของตัวละคร ที่ต้องสะสม ก็คือก็ต้องสะสมเพื่อที่จะได้ costume มานะครับผมความสามารถที่เพิ่มมาของ costume ของน้องอ่าซอนานะครับผมของเราเนาะนอกจากการก่อสร้างสามหลังแล้วนะครับผมก็จะเป็นทักษะนะครับผมป้องกันการเรียกของศัตรูเนาะแล้วก็ป้องกัน debuff นะครับผมอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้องสไปก้านะครับผมที่เพิ่มมาเนาะก็จะเป็น เอ่อยกเลิกไจโรเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยกเลิกทักษะการเรียก และถ้าเกิดว่าเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์นะครับผมให้เดินไปพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษอ๋อนี่น่าจะเพิ่มมาเนาะเดินพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษนะครับผม ต่อไปเป็น costume ของน้องบลอสซัมนะครับผมก็เพิ่มมาก็เป็นอ่า ป้องกันไม่ใช่สิ ป้องกัน marble มีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ป้องกัน การเคลื่อนไหวหกสิบห้า อย่างต่อไปก็จะเป็นเมื่อเราก่อสร้างนะครับผมเดินหน้าหลังห้าช่อง อ๋อนี่ที่เพิ่มขึ้นมาเหรออ๋อที่เพิ่มขึ้นมาจะอยู่อันสุดท้ายเหรอ <laughs> เพิ่งรู้นะครับผม อย่างสุดท้ายก็จะเป็นของป้าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างสุดท้ายนะครับผมมีสุดท้ายอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ อ่าอย่างรองสุดท้ายนะครับผมป้าฮิลด้าเนาะความสามารถก็คือที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมเมื่อสิ้นสุด turn นะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยเต๋าต่ออีกหนึ่งรอบนะครับผมการทอยนั้นทอยแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างสุดท้ายแล้วนะครับผมของน้องอ่า พุดดิ้ง ก็จะเป็นยกเลิกทักษะการเรียกของศัตรูนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> นี่ไง มันอันแรกจริงด้วย เมื่อทอยลูกเต๋า นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ อ่า create box spray เนาะ box spray ก็จะเป็นบล็อกบล็อกน้ำกระเซ็นนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราตกก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้เราทันทีนะครับผม ไหนไม่ไหนบอกว่าอันสุดท้ายจะเป็นอันที่เพิ่มขึ้นมาไม่เห็นถูกเลย เอออันแรกเพิ่มขึ้นมาก็ได้นี่ใช่ไหมล่ะ ก็เลยอ่านทั้งหมดไงครับผม จบสำหรับความสามารถตัวละครทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมวิธีการหาเนาะสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องหาเงานะครับผมของตรานี่แล้วก็อัปเกรดเงาตรานี่ให้กลายเป็น level max นะครับผมแล้วก็เอามาแลกเป็น จี เอส บวกสะสม จี เอส บวกหกอันนะครับผมก็จะเอามาแลกแต่ละตัวละครที่เราอยากได้ไปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับผมก่อนวันที่สิบสองสิงหานะครับผมวันแม่ของเรานั่นเองเนาะก็จะได้รับ Early Bird เป็นอัญมณีนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดน้องสไปก้าจะได้รับอัญมณีนะครับผมสี่เหลี่ยมฟื้นฟูการนางฟ้านะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราได้บอสซัมนะครับผมก็จะได้อัญมณีนะครับผมสี่เหลี่ยมขโมยการนางฟ้าเมื่อศัตรูตกไปยังเมืองของเรานะครับผมไม่ใช่ตกไปยังตัวของเรานะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเรานะครับผมแลกน้องฮิลด้ามานะครับผมก็จะได้รับอัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับผมทอยลูกเต๋า double แล้วก็จะได้ marble หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จบ โอ้นี่คือ Early Bird ของจริงเหรออันนี้คือรวมๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับผมเราก็จะได้รับจี้นะครับผมที่เอาไว้เล่นกับตัวละคร Ultimate เท่านั้นนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่สามตัวนี้เนาะความสามารถของจี้นี้ก็คือเมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปาระเบิดไปยังเมืองของศัตรูนะครับผมเมื่อใน turn ของเรานะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมก็จะทอยลูกเต๋าต่อเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการทอยนั้นทอยแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกไปยังสกายแลนด์ของเราหรือว่าก่อสร้างสกายแลนด์ของเรานะครับผมมีการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วางป้าย stop บนพื้นที่ใดก็ได้ ส่วน costume นะครับผม Early Bird ก็จะเป็น อัญมณีอีกแล้วนะครับผมของน้องสไปก้านะครับผมก็จะเป็นอัญมณีนะครับผมยกเลิกทักษะการขโมยการ์ด ฮะ ตัดการ์ดก็ไม่ตัดนะยกเลิกการขโมยอีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นยกเลิกการเริ่ม turn นะครับผมอันนี้ของน้องบรอสซัมนะครับผมส่วนของน้องเอ่อ น้องเสือนะครับผมก็จะเป็นยกเลิกการป้ายสีนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการหาก็เหมือนเดิมนะครับผมหาได้อัพได้เป็น level max เป็น S สะสม S ครบสิบเอ็ดอันก็เอามาแลกไปเลย จบนะครับผมสำหรับตัวละครต่อไปเป็นจี้ซึ่งจี้ที่กลับมานะครับผมก็จะเป็นจี้โหดๆทั้งนั้นเลยเนาะแต่จำนวนการหาก็น้อยลงไปมากแล้วนะครับผมอย่างจี้สร้างแมงกะพรุนก็หาแค่สิบเอ็ดอันเนาะอืมจากสูงสุดหาสิบสี่อันสำหรับ เอ่อ Hyper Shield นะครับผม มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ก็หายากเหมือนเดิมนะครับผมสะสมดวงอาทิตย์เนาะทั้งหมด หก อันเอามาแลกเป็น จี เอส บวกนะครับผม หึ มันต่างกันยังไงอ่ะ อ๋อ จี เอส กับ จี เอส บวก ถ้าเกิดว่าได้ S เดียวนะครับผมก็สะสม S เดียว สอง อันเนาะก็จะได้เป็น S บวกแล้วนะครับผมกิจกรรม Early Bird ก็จะแจกนะครับผมนี่ G Evo นะครับผมเอาไว้อัปเกรด G พวกนี้ให้กลายเป็น G Evo จะใส่ Off Evo ได้นะครับผมแล้วก็ Early Bird เอ้ย นี่ก่อนวันที่ไหนเนี่ย ก่อนวันที่เก้าเหรอ ก่อนวันที่สิบก็คือวันที่เก้านะครับผมวันที่เก้าเที่ยงคืนก็คือสี่ทุ่มของวันที่เก้าบ้านเรานะครับผมก็จะได้รับบอร์ดนะครับ เมื่อเราทำการทอยลูกเต๋าเนาะเลือกไปยัง พื้นที่ที่ทอยได้นะครับผมเลือกเดินไปยังพื้นที่ที่ทอยได้ทอยหน้าหลังนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นการขังกงศัตรูเนาะเมื่อเราทำการตกไปยังเมืองของเราในถนนของเรานะครับผมขังกงศัตรูทั้งแถว อืมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราตกไปยัง เมืองของศัตรูมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ไปยังพื้นที่ว่างเปล่าใกล้ๆนะครับผมทั้งหมดสองครั้งเนาะ จบเพียงเท่านี้เถอะไม่ไหวแล้ว <laughs> มันเยอะเกิน สามตัวละครห้าตัวละครใหม่อ่ะคิดดูดิน่าจะมี อะไรอันหนึ่งนี่แหละที่ความสามารถมันผิดไปนิดหน่อยนะครับผมแต่มันเป็นความสามารถเก่าๆอ่ะเนาะทุกคนสามารถรีมายได้นะครับผม โอเคต่อไปเป็นแมปใหม่นะครับผม ไม่อ่านให้ฟังละ ไปเล่นดูเลยดีกว่านะครับผมกะจะเอาน้องซัมเมอร์ไปเล่น แต่ขี้เกียจกดรับอ่ะ กดรับก็ได้น้องซัมเมอร์มากดรับจี้น้องด้วยนะครับผม ทุกสิ่งและทุกอย่าง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคกดน้องซัมเมอร์ได้เสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะเปลี่ยน น้องคนนี้ให้กลายเป็นน้องซัมเมอร์ซะ เราไม่เล่นเราไม่เล่นตัวละคร S บวกนะครับผมเพราะว่ามัน <laughs> skill ไม่ออก เปอร์เซ็นต์ก็น้อยเกิน โอเคแล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยอ่ะกดใส่นะครับผม off up ไม่ต้องนะครับผม off ไม่ต้อง off ไม่ต้องเพราะว่าเราจะเล่นแล้ว อ่ะใส่มา เอ้ยอย่าดิโอเคนี่ก็ของน้องใช่ไหมนี่ก็ของน้องนะครับผม ถามว่าต้องอัพให้เป็น level max ไหมบอกได้เลยว่าไม่นะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะทำได้อยู่แล้วอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปกดรับ จี้ Evo ของน้องด้วยที่อยู่ในนี้ เสียงไม่มีแล้วเห็นไหม <coughs> ขอโทษครับ จี้วงน้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ไงกดรับมาเลย เดี๋ยวพวกนี้คืออะไรเนี่ย ได้มาตอนไหนนี้ น่าจะได้มาหลายวันแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าได้วันนี้มันจะเป็นสามสิบเนาะอันนี้มันเป็นยี่สิบหกก็น่าจะได้มานานแล้วอย่าลืมใส่ให้น้องด้วยนะครับอ่ะใส่ไป จบ เราไปเล่น map ใหม่กันนะครับผม map Water Bomb Let's go map Water Bomb นะครับผมเขาก็จะเน้น
주 사의 던 진 시선을 정합니다.
ลด เอ่อขั้นของสิ่งก่อสร้างเนาะแล้วก็ น่าจะมีการขโมยเงินกันนิดๆหน่อยๆนะครับผม ดูแค่นี้นะ แล้วก็ก็เลยมาลองเล่นให้ดูนี่ไงก็คือแปลแล้วมันก็ยังงงๆนะครับผมก็เลยลองเล่นเลยก็แล้วกันจบ เอาล่ะ มีเขาดาวด้วยนับถอยหลัง เขาบอกว่าเมื่อเรานะครับผม เดิน ไม่ใช่เดิน เมื่อเราเมื่อเราเขาดาวอย่างนี้เสร็จอะ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ยืนอยู่บนสกายแลนด์เราจะโดนขโมยเงินไหม คือการเดาทั้งหมด ดังนั้นอย่าฟังลุงนะครับผมอ่ะเราก็จะทอยสิบสองไปข้างหลังเลย ได้สิบ ถามว่าเป็นอะไรไหมตอบเลยว่าไม่เป็นหรอก อืมเมื่อกี้ก็เพิ่ง ไปอ่านความสามารถน้องมา แต่บอกเลยว่าตอนนี้ลืมแล้วนะว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้าง ลดแล้วนะครับผมเหลือสอง แล้วกี่โมงจะลดเหลือหนึ่งศัตรูจะตายก่อนไหมยังไงซิ อ้าวเขาก็มีจี้ใหม่นี่ จี้ที่หายากที่สุดเลย โอเคสลายไอเทมจำกัดอัปเกรดให้กลายเป็นสกายแลนด์นะ แล้วก็ทอยหกไป เขาดาวให้เหลือศูนย์เลยไหมอยากรู้ นี่ไงมันบอมแล้วมันบอมแล้ว คนมันบอมแล้วครับ ศัตรูน่าจะตายก่อนน่าจะไม่รู้หรอกบอมแล้วได้อะไร
를 사용할까요?
หรือว่ารู้อ่ะให้ก่อนให้มันไป เมืองเราไหมนี่ อ่า บัตรเชิญปาร์ตี้ด้วย อ๋อมีจี้บัตรเชิญปาร์ตี้ เมืองเราไม่แพงเลยเนาะ หกเขาน่าจะตายแล้วแหละ เอ้ยยังไม่ทันเห็นบอมเลยครับผม อย่ากดกู้ได้ไหม ผมไม่กด สรุปก็ไม่รู้นะครับผมว่าบอมแล้วได้อะไรนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าบอมแล้วได้อะไรเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมเพิ่ม engagement ให้กับช่องลุงหน่อย มันเป็นแผนแหละเออมันเป็นแผนนะครับผมอ่ะขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะครับผมเพราะว่าวันนี้พูดผิดเยอะมากเลยต้องตัดออกค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่ามีไหนหลุดไปนะครับผมก็อย่าแซวนะครับผมขอร้องว่าอย่าแซวเพราะว่าลุงจะเขินนะครับลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมจุ๊บๆ